สวัสดีครับ ตอนนี้เราตัดเข้ามาอยู่ที่ใน hall แล้วนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่ากรรมการของเราทุกคนเตรียมความพร้อมสุดๆนะครับ มาครบกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กรรมการกันดีกว่าว่าวันนี้ <laughs> วันนี้ใครกันบ้างอาคอสคนแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะสแน็คนะคะ ก็ มาทำอะไรตรงนี้ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้ผู้เข้าประกวดของเราทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ฟ้าเลือกค่ะ
โอเคพี่ฟ้าครับ วันนี้พี่ฟ้ามีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้
ก็ดูหลักๆ basic ของการเต้นความมั่นใจ inner ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแบบความมีเสน่ห์ของแต่ละคนว่าจะดึงตัวตนออกมาเป็นยังไงจริงๆหลักการเต้นพวกเราก็ไม่ได้คัดแบบว่าโหเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าก็คงเอามาแบบเขาเรียกว่าเดบิวต์เอามาฝึกได้อะไรเงี้ยก็คงจะดูภาพรวมของวันนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเต้นมีพื้นฐานการเต้นด้วยนิดนึงค่ะ
นับแปดให้ตรงจังหวะ
นับแปด
อย่าง หนึ่งอย่างเช่นหนึ่งสองกรรมการนับพร้อมกัน อย่างเช่นหนึ่งสองสาม อย่างเช่นหนึ่งสองสาม
ห้า
นั่นแหละค่ะก็เป็นตาม
อ่าโอเคครับ แล้วพี่ชาล่ะครับ พี่ชามีเกณฑ์การจะให้คะแนนยังไงกันบ้างครับสำหรับการ audition Grand Dancer วันนี้
เลือกคนที่มี sex appeal ค่ะ
สิงคโปร์
มี sex appeal ในการแบบในการเต้นลีลาต่างๆท่วงท่าว่าเขามีskill ถึงระดับไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเอามา ต่อยอดเนี่ยมาต่อยอดทางไหนได้บ้างค่ะก็หมายถึงแบบ หลาย ๆ งานเราจะได้เห็นแดนเซอร์เยอะขึ้นที่จะไม่ใช่แค่ตัวนางงามคนเดียวอะไรก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
โอเคครับแล้วพี่อุ้มล่ะครับพี่อุ้มมีเกณฑ์การให้คะแนนวันนี้ยังไงบ้างครับ
อันนี้คือไลฟ์แล้ว
ไลฟ์
อ๋อไลฟ์จริงๆแล้ว
กอง Miss Grand
สวัสดีค่ะ ก็ ขอคำถามอีกทีได้ไหมคะ
วันนี้มีเกณฑ์การจะให้คะแนนน้องๆที่มา audition วันนี้ยังไงบ้างครับ
ก็อุ้มว่าน่าจะเป็นในส่วนของภาพรวมอะค่ะว่าเออเขา ความสามารถมันก็ต้องส่วนหนึ่งแล้วก็ สไตล์ก็ต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งเอามาผสมผสมรวมๆกัน อยากให้แต่ละคนก็มั่นใจเอาความมั่นใจมาใส่ตรงนี้ให้เต็มที่ค่ะ
โอเคครับ มาถึงพี่มีนากันบ้างวันนี้ เรามีเกณฑ์การให้คะแนนเป็นยังไงกันบ้าง มีพิเศษกว่าคนอื่นไหมหรือยังไง
น่าจะจริงๆว่าทุกคนน่าจะคล้ายๆกัน ก็น่าจะดูแบบว่าคนที่มีพื้นฐานการเต้นแบบไปฝึกต่อได้ แล้วก็ภาพรวมแบบว่าเสน่ห์หรือว่า บุคลิกอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูน่าดึงดูดเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากดูเขาต่ออะไรเงี้ยถ้าเอาไปเป็นแดนเซอร์คนดูก็น่าจะอยากดูเขา
โอเคครับงั้นยังไงเดี๋ยวเราไปรอติดตามใน audition ได้เลยนะครับถ้าอย่างนั้น
กรรมการของเราก็หน้าตาดีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่มีนา พี่อุ้ม พี่ชาลอตพี่อิงฟ้า พี่สแน็ค
ทีมงานเปิดเพลงให้หน่อยครับ
เดี๋ยวจะมีการปิดเพลง เพราะไม่ปิดไมค์เพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลง
ขยับได้ครับ
อ๋อ
จะเป็นช่วงๆหมายถึงว่าเดี๋ยวเขาจะปิด
นะคะถ้าเลือกหนูหนูสามารถทำได้ดีมาก
หนูเป็นคนเขินคนไหม เขินคนไหม
หนูเขินแค่บางคนค่ะ
แต่พอเป็นแดนเซอร์เนี่ยมันจะเลือกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
ถ้าเป็นแดนเซอร์คนดูเยอะค่ะหนูสามารถทำให้ไม่เขินได้
งั้นพี่ขอดูอีกรอบแบบไม่เขินได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือ airtime ตรงเนี้ยใช้เวลาให้เต็มที่ได้เลยโอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเต้นก็ได้เดี๋ยวกลัวจะเหนื่อยเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้ตอนนี้หายเหนื่อยหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
อ่ะงั้นร้องเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเต้นฮะ
คนที่ร้องแบบหมอลำดีดีเลยนะคะ
มีพื้นฐานค่ะ
มีพื้นฐาน
ด้านการร้องเพลง
ใช่ค่ะ
อันนี้เคยเรียนเต้นเคยเรียนร้องเพลงมาก่อนไหมคะ
เคยเรียนร้องเพลงมาค่ะ
อ๋อเป็นเรียนแบบคุณครูจริงจังเลยใช่ไหมจ๊ะ
เรียนหมอลำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กับใครคะ
แม่พลอยค่ะ
อูนี่คือ
ถือว่า ไม่เขาดูแบบว่าเป็นคนร้องหมอลำที่แบบดูมีครูไม่ได้แบบร้องไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคหายเหนื่อยหรือยัง แม้กระทั่งเมื่อกี้ที่พี่ให้เต้นใหม่กันก็ยังดูมีความเขินอยู่แต่พี่เข้าใจได้ค่ะมันมีความเป็นมือใหม่ ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ถ้าสมมติว่าได้เข้ารอบไป ก็ฝึกฝนตัวเองให้แบบว่า ให้ได้ทันในช่วงเวลาที่เราต้องการแบบคนพร้อมใช้อะไรเงี้ยค่ะเป็นกำลังใจให้น้องจีค่ะขอบคุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
หมายเลขต่อไป
เชิญหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
มาได้เลยครับ GD 006ครับ
แข็งแรงนิดนึงได้ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยช่องความแข็งแรงยังขาดอยู่ อยากเห็นความแข็งแรงของท่าเต้นเมื่อกี้อีก มากกว่านี้ได้ไหม ใส่เต็มมากกว่านี้ได้ไหมคะ เพราะว่าดูทรงแล้วก็ดูท่าต่างๆ รู้สึกว่าโอเคละ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ในก่อนที่จะไปถึงคนต่อๆไปที่กำลังรอคิวอยู่นะขอฝากเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่มี airtime อยู่ตรงนี้ใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าอยากเต้นก็คือเต้นให้สุดคิดไว้เลยว่าจะ present อะไรบ้างมีความสามารถอะไรบ้างเพลงที่จะร้องลองซ้อมลองอะไรไว้ให้ดีแล้วก็พยายามเวลาเรื่องเต้นนะเราจะโฟกัสเรื่องเต้นเป็นหลักก่อนที่จะเรื่อง มาเป็นเรื่องของการร้องเพลงเพราะนี่คือ Grand Dancer เพราะฉะนั้นเวลาร้องเพลงใส่ให้สุดเต็มแขนเต็มขานะคะเชิญคนต่อไปค่ะ
ครับผม GD 008เชิญเลยครับ
โอ้ดีมาก ดีเลย
เก่งมากอ่ะโคตรเท่
คือมัน ล็อกท่าเป๊ะมาก
คือเวลาพูดหนูจะดูมีความเขินเนาะแต่เวลาเมื่อกี้ตอนเต้นอ่ะพี่ฟ้าแอบเห็นแบบมีเสน่ห์ที่ยิ้มกล้าเล่นกล้าโปรยเสน่ห์ถือว่าเป็นข้อดี จริง ๆ สมมติว่าใครที่ไม่มั่นใจที่จะไม่ร้องเพลงอ่ะบอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องฝืนนะ สมมติว่าแบบหนูร้องเพลงไม่ได้ไม่มั่นใจก็คือสามารถบอกได้เลยก็โชว์เต้นก็คือเต้นอย่างเดียวเพราะนี่คือ Grand Dancer นะคะโอเค แล้วถ้าสมมติเป็นแนวแบบเมื่อกี้คือโอเคแล้วแหละ ลองขอที่เป็นแนวแบบ talent ขึ้น ลองดูลูกทุ่งไหมเพราะส่วนมากเลยอ่ะพวกพี่อ่ะจะร้องเพลงลูกทุ่งกันซะส่วนมากเวลาออกงานแล้วเรามันเป็นสายโจ๊ะอะไรเงี้ยเนาะขอลองดูแบบแนว แต่เป็นการโจ๊ะที่ไม่ได้เป็นโจ๊ะที่เต้นออกงานนะ เป็น feel แบบแดนเซอร์พี่ลำไยอะไรเงี้ยที่เขาแบบโจ๊ะก็จริงแต่ว่าล็อกท่าได้อะไรเงี้ยฟรีสไตล์ได้เลย ขอดูเป็น basic เพลงเพลงเดียวกันละกันค่ะ
เดียวค่ะ
โอเค มีท่านไหนอยากถาม
อยากถามว่าเต้นมานานยังคะ
ก็ถ้าเกิดว่าจริงจังก็เริ่มช่วงมปลายค่ะ
จะบอกว่าเราเวลาพูดเนี่ยเขินมาก แต่ว่าพอเต้นอ่ะเหมือนคนละคนเลยอ่ะ
เวลาเต้นแววตาความแบบมั่นใจแบบมากๆ
ใช่ เหมือนคนละคนอ่ะปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ คือเต้นอ่ะไม่ห่วงเลย คือเต้นดีมาก แต่อุ้มอยากให้เพิ่มความมั่นใจตอนพูดหรือตอนแสดงออกเหมือนแค่ตอนยืนตอนเนี้ย เราดูมั่นใจได้เลยนะ เพราะว่าเราแบบความสามารถมาล้นเลยค่ะเต้นได้หมด
อันนี้
ต่างชาติ
Hi.
อุ้ยน่าคุ้นคุ้น Inter fans อิงหลอดหรือเปล่าคะ
Yes.
You can speak Thai language?
นิดหน่อย
นิดหน่อย Can you introduce yourself Thai language?
สวัสดีค่ะฉันชื่ออิซาเบลสบายดีไหม
I'm fine. Okay. First, dance or sing a song?
Dance.
Dance? Okay, let's go.
You're ready to work?
Yes.
Because we have a lot of concert, right? So there's gonna be a lot of like dance move and stuff. You think you can, how to say, do kind of like more dance than this? You know what I mean? Like you can practice a lot. You have time to practice. You can communicate with the friends in the group.
I'm studying Thai language.
You study Thai language. Okay, so you can basically, if you're like in a group of a dancer already, you can communicate with other people. You can catch up the line dance and stuff, right?
I know this number. I know right, left. I know up, down.
So you basically know the basics of the movement of dancing, right?
Yes.
Okay.
Okay. Can you singing?
Oh, ah.
If you're not confident, okay. It's okay.
I can try, but I'm not a good singer.
You want to show?
Oh, any song?
Up to you, up to you.
Okay.
What do you like style you dance?
I basically I dance waacking and voguing.
Thai song.
Yeah.
You can?
Yeah.
Give to me. Let's go. การเต้นแต่ว่าเหมือนขาดความมั่นใจ พอมันไม่มั่นใจแล้วก็มันดูยังมีความเหนียมอาย แล้วก็ขาด inner นิดนึงเวลาที่มันเลยทำให้เต้นดีแหละ แต่ว่ามันขาดความสนุกไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่ามันก็ฝึกฝนได้ถ้าทำงานไปมีผลกับเราไหม ถ้าสมมติว่าจะต้องมีเวลาไปฝึกซ้อมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ทำไมถึงมาประกวดในวันนี้คะอยาก
เพราะว่าอยากจริงๆ อยากเป็นแดนเซอร์
ช่วงนี้ฟังเพลงแนวนี้บ่อยก็เลยลองดู
โอเค แล้วถ้าเต้นล่ะคะไหนลองโชว์หน่อย อยากถอดแว่นไหมคะกลัวจะตกหล่นไหมแล้วเดี๋ยวเต้นเสร็จค่อยใส่
เอามาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สั่นๆๆหายใจลึกๆหายใจลึก
อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเพิ่มการออกกำลังกายเยอะ
ตอนนี้เราหอมแล้วด้วย
หนูตื่นเต้นค่ะ คือหนูเป็นคนหายใจเร็วเลยเมื่อกี้หนูนั่งหนูก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหนูกังวลค่ะ
หนูคิดว่าการที่เรามี body ที่ตัวเล็กอย่างเงี้ยคำถามเดียวกันเลย คิดว่ามีผลเวลา on stage โมพี่ถามนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราได้เข้ารอบไป แล้วแบบเราอยากให้หนูแบบปรับบุคลิกปรับไลฟ์เขาเรียกว่าอะไรสไตล์หรือว่าอาจจะมีการแบบทำความสวยความงามเพิ่มขึ้นหนูติดหรือเปล่า
ไม่ติดค่ะ
พร้อมทำงานตอบแบบมั่นใจ พร้อมทำงาน
พร้อมทำงานค่ะ
โอเค แล้วมีอะไรอยากจะ present พวกพี่อีกไหม เห็นงานประกวดนี้ได้ไง มา
ต่อจากที่พี่ฟ้าพูดไปเมื่อกี้นะคะ เรื่องของการแบบว่าถ้าเกิดสมมติเข้ามาอยู่เนี้ยเราจะมีในเรื่องของการไลฟ์ขายสินค้าหรืออะไรแบบเนี้ยคือเราพร้อมทำใช่ไหม
พร้อมค่ะแต่ว่า
คำถามเดียวเลยเหมือนพวกพี่มานั่งตรงนี้ พวกพี่แบบบอสจะบอกเสมอว่าเออเราเป็นนางงามพร้อมใช้ไหม อันนี้ก็เข้ามาในองค์กรเหมือนกัน
แล้วฟรีสไตล์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถามหน่อยเป็นคนขี้เขินคนปะนิดนึงพี่สังเกตหลายคนคือเวลาพูดจะเขินมากแต่เวลาเต้นมันเหมือนแบบว่าพอไปทางที่ตัวเองถนัดปั๊บนี่คือแบบแพรวๆมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการเต้นฟรีสไตล์เพลงต่อไปอ่ะพี่อยากให้หนูลอง entertain คนดู เพราะว่าจริงๆแดนเซอร์อ่ะพี่ว่าเต้นได้อ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันต้อง entertain ด้วย มันก็เลยอยากเห็นตรงเนี้ย inner ในการที่จะทำไงก็ได้ให้คนดูสนุก เอาคนอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูเพลงพี่ลำไยเลยค่ะ
มาได้เลยครับ ขอเชิญ
ดังมาก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวโชว์ต่อไปคืออยากให้ทำให้เต็มที่แบบไม่ต้องอายโอเคไหมเคย มันมีเพื่อนคนก่อนคนนั้นคือเต็มที่มาก ถ้าเราจะเป็นสาย entertain เราต้อง entertain ให้เต็มที่ โอเคนะคะโชว์ได้เลย
สาวเท่แต่เวลาที่หนูเต้นหนูร้องอ่ะหนูมีความสาวหวานมากดูแบบว่าตะมุตะมิแบบว่า ดู เป็นลุคที่แบบว่า ดูต่างจาก เขาเรียกว่าภายนอก character ของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็คือเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์เวลายิ้มเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามพี่ฟ้าว่าพื้นฐานด้านการเต้นการร้องมันก็ยังไม่ได้ คิดว่าถ้าได้เข้ารอบไป ทันไหมคิดว่าจะทันเพื่อนๆบ้างได้ดูเพื่อนๆมาก่อนหน้านี้ปะดูไหมคิดว่ามีความขี้เล่นตลกอะไรเงี้ย
นิดหน่อยค่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นหรือว่าไง
เหนื่อยค่ะ
อ๋อ ไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ประกวดเต้นอะไรเงี้ยเคยมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
จริงๆอะหนูว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานการเต้นเลยแหละดูจากการเต้นแล้วก็โอเคน้องเบนน้องเบนเคยเรียนเต้นไหมคะหรือว่าอันนี้คือแกะกับเพื่อนกันเองอะไรเงี้ย
แกะเองค่ะ
โอ้ก็ถือว่าถ้าเรียนเองแกะเองก็ถือว่าเต้นได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่า feel คล้ายๆเพื่อนเมื่อกี้นี้เลยอะ character เราคล้ายกันมากคือจะเป็นคนที่ดูแบบ เหมือนเป็นคนยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ตื่นเต้นไหมหรือว่ายังไงคะ คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือมิวมีประสบการณ์ด้านการเต้นดูรู้เลยว่าแบบไม่ตื่นเต้นไม่ค่อยเขินอะไรเงี้ยก็ดูมีความ entertain จริงๆเพลงที่ลำไยเมื่อกี้มันคือเพลง twerk ในเวอร์ชันเพลงไทยนี่แหละนะคะแต่ว่าเราก็ทำออกมาได้ดีนะรู้สึกว่ามันเข้ากับจังหวะในการ twerk ในการแบบดู smooth ไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะ present อีกไหมคะ กำลังใจให้ค่ะ คิดว่ามันเป็นเขาเรียกว่า attitude ที่ดีมากๆเลย ดีแล้วแหละที่แบบว่ามีความพยายามไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้อง เป็นคนเรามันเป็นได้หลายอย่างเนาะสามารถแบบประกวดนางงามแล้วแบบโอเคมันประกวดแดนเซอร์ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเค ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ลงจังหวัดอะไรนะ
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ อะไรที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพหนูก็ไปเพราะว่างบน้อย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันต่อสำหรับการ audition Grand Dancer ในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ขอบคุณคณะกรรมการครับ
อยากจะบอกนิดนึงค่ะว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกวดนะคะ พยายามในช่วงที่เบรกก็เตรียมความพร้อมตัวเองให้ดี ลดความตื่นเต้นต่างๆ รวมถึงคนที่ประกวดไปแล้วนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจพี่อาจจะเรียกดึงกลับมาประชันกันใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัว ready อยู่ตลอดเวลานะคะขอบคุณค่ะ